เขมรเดือดพี่น้องครับผมล่าสุดเขมรเดือดนะครับออกมา ว้าวพี่น้องนะครับออกมาแซะแล้วครับผมว่าล่าสุดนี่ครับ นักท่องเที่ยวประเทศไทยหลายนะครับพอแรงงานนะครับเขมรนะครับแรงงานพม่านะครับผม บอกเลยว่านะครับรับความจริงว่าไรนะครับผมเนาะเพิ่นบอกว่าบ่อีสาหรอกนะครับประเทศไทยนักท่องเที่ยวหลายก็มีแต่นะครับแรงงานพม่ากับแรงงาน เขมรนะครับพี่น้องเลยนะครับผมอยากให้เบิ่งครับผมว่าตอนนี้นะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผมเนาะ บอกเลยว่าชาวต่างชาตินะครับหลายประเทศก็เลยทีเดียวนะครับบ่แม่นสิว่ามีแต่ คนพม่ากับคนเขมรของประเทศเขมรเบานะครับผมนะ เพิ่นบอกว่านะครับ ชาวต่างชาติบ่มีพี่น้องเลยนะครับมีแต่แรงงานนะครับนี่ครับผมจะให้เบิ่งครับเห็นบ่ ส่วนหลายนะครับชาวต่างชาตินะครับหัวโลนๆดีๆนี่พี่น้องเลยนะครับผมเนาะ คนเกาหลีคนญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหนะครับผมนี่ครับบรรยากาศ บอกเลยว่านะครับเขมรรับความจริงบ่ได้พี่น้องนะครับ อิสาประเทศไทยนะครับอิสาตาร้อนก็ได้ทีเดียวนะครับผม ป้าพี่น้องครับล่าสุดสีลมนะครับวันสุดท้ายเนาะวันนี้ บรรยากาศคึกครื้นขนาดครับ ดูคนนะครับผมคนยังแน่นเนาะ บอกเลยว่าคนแน่นนะครับพี่น้องเลยนะครับหนาหนาแน่นกันเลยทีเดียว นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ เบิ้งครับผมมีบ่ครับพี่น้องนะครับคนเขมรกับคนพม่านะครับ บอกเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะครับส่วนหลายเนาะ มีแต่นะครับชาวต่างชาตินะครับคนญี่ปุ่นนะครับและก็คนไทย บอกเลยว่าคนไทยกับบ่หลายพี่น้องเพราะว่าคนไทยกลับบ้านไปหลาย นี่ครับผมเนาะเนี่ย เบื้องหน้าตานี่ครับผมนะน่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีนะครับ เบิ้งครับพี่น้องของแท้ของจริงนะครับบ่มีแมนพา บี ไอ เลยครับผม ป้าพี่น้องนะครับตาลายเลยครับผมตอนนี้ บอกเลยว่าคาราเมนนะครับรับความจริงบ่ได้พี่น้อง โอ้โหนะครับ นี่ครับผมเนาะ เนี่ยนะครับเห็นว่าชาวต่างชาติพี่น้องนะครับเนี่ย นี่ครับผมโมเมนต์คนคาราเมนนี่ครับผมเนี่ยครับ ชาวต่างชาติพี่น้องเลยนะครับส่วนหลาย โอ้นะครับมวลซืนโฮเซลนะครับผม บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่จัดงานนะครับแบบนี้ ป้าพี่น้อง อลังการดีๆครับอลังการดีๆนี่ครับบอกเลยว่า ชาวต่างชาติมวลซืนโฮเซลกันนะครับผม เคมของคนอื่นไปพี่น้องนะครับแต่ยังไงก็สู้เขาไม่ได้เนาะ ก็เลยนะครับ ออกมานะครับแชะ นี่ครับบรรยากาศล่าสุด บอกเลยว่าวันสุดท้ายครับผมตอนนี้นะครับวันสุดท้ายเนาะของงาน ที่สีลมนะครับผมป้าพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับคึกคืนต่อเนื่อง สีลมแตกที่เราพี่น้องเลยนะครับสีลมแตกนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้ แค่ขายปืนฉีดน้ำนี่ก็รวยเลยนะครับผมเนาะ เนี่ยชาวต่างชาติเยอะมากๆนะครับ สองภาคฝั่งนะครับผม โอ้โหนะครับ ของแท้อีนี้พี่น้องเลยนะครับผม บอกเลยว่าชาวต่างชาติหลายแห้งพี่น้องนะครับเนี่ย ส่วนหลายนะครับผม เห็นบอกครับ ส่วนหลายจะเห็นแต่สาวต่างชาตินะครับผมที่มานะ คือส่วนมากคนไทยก็จะกลับบ้านกัน ก็มีส่วนหนึ่งนะครับผมที่เล่นสงกรานต์ในประเทศนะครับแต่บอกเลยว่าส่วนมากคือคนญี่ปุ่นคนเกาหลีนะครับ คนเอเชียนะครับผมหลายๆประเทศมา เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับผม สีลมนะครับพี่น้องครับ ดูครับผมเนาะเนี่ย มีแต่คนต่างชาติพี่น้องครับ บอกเลยว่านะครับผมรับความจริงไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับนักท่องเที่ยวไทยเยอะขนาดนี้นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องของแท้ของจริงนะครับเนาะบ่แม่นภาพ เอ ไอ บอกเลยว่าของแท้ครับ ฝั่งนั้นยิ่งนักครับผมเนาะฝั่งนั้นโอ้โหทางเข้านะครับบอกเลยว่าแน่นนะครับเนี่ย ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับผมเนี่ยทางเดินนะครับผม โอ้โหนะครับบอกเลยว่านะครับ ส่วนมากนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับมีแต่คน หลายๆประเทศนะครับมาเที่ยวเนาะส่วนมากคนเกาหลีคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ฝรั่งนะครับ จะหาแรงงานที่เขมรบอกว่ามีแต่แรงงานบ้านเขามานะครับผมบอกเลยว่าดูหน้าตาก็รู้พี่น้องนะครับหน้าตารูปหล่อขนาดนี้นะครับผมพี่น้องครับเนี่ย มีแต่ชาวต่างชาตินะครับพี่น้อง ดูหน้าตานะครับผมนะ ถ้าคนเขมรหน้าตาหล่อขนาดนี้นี่ผมแบบโอ้โหนะครับ บอกได้เลยครับผมว่าที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งในโลกดี นี่ครับผมบรรยากาศนะ ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับจัดหนักจัดเต็ม โอ้โหพี่น้องเลยนะครับสุดยอดดีๆ เนี่ยครับทางเข้านะครับผมทางเข้า นี่ครับผมทางเข้าพี่น้องครับ ทางเข้านะครับป้าพี่น้องเลยนะครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดของความอลังการนะครับผม อ่าพี่น้องนะครับแตกแท้แตกว่าเนาะ บอกเลยว่าอลังการนะครับอลังการงานสร้างอีดี เบิ้งพี่น้องครับผมเนาะ เนี่ยครับของแท้เขาต้องแบบนี้นะครับผม เนี่ยวันสุดท้ายนะครับคน ดูครับผมเนาะส่วนมากนะครับ มีแต่คนนะครับต่างประเทศทั้งนั้นเลยครับผมที่มาใช่ไหมพี่น้อง ผมจะเพนกล้องให้ดูนะครับเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยคนเกาหลีทั้งนั้นนะครับผมหน้าตา เห็นไหมครับ เนี่ยมีแต่ฝรั่งนะครับพี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเมืองไทย เห็นไหมครับ หน้าตามีแต่ฝรั่งนะครับผม แตกจริงๆครับผมล่าสุดนะครับวันที่สิบสี่นะครับเมษา วันสุดท้ายกันแล้วครับผมพี่น้องนะครับ แบบนี้นะครับผมทำให้โลกจำนะครับผมนะนี่คือประเทศไทยนะครับผม ที่นะครับ เขมรนะครับทำไม่ได้แบบนี้เนาะเคมไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือ หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่จัดงานได้แบบนี้บอกเลยว่านะครับอลังการงานสร้าง หนุ่มเขมรที่บอกว่าแรงงานเขมรนะครับผมบอกเลยว่า หาเขมรนะครับสักตัวนะครับก็ยังไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากนะ คือผมบอกเลยว่านะครับคนเขมร น่าจะกลับบ้านหมดแล้วครับพี่น้อง เนี่ยส่วนมากมีแต่คนต่างชาติกับคนไทยนะครับผมเพราะว่า สงกรานต์นี้เนาะคือนะครับหลายๆประเทศมาเที่ยวนะครับมา ชื่นชมนะครับวัฒนธรรมของประเทศไทย เหมือนครับพี่น้องครับเนี่ย ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมสนั่นนะครับ โอ้โหนะครับพี่น้องมวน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  สนุกเฮฮาครับผมนี่ครับคือของแท้เนาะ โมเมนต์ภาพ เอ ไอ พี่น้องสุดยอดดีๆอะไรจะเยอะขนาดนี้ครับประเทศไทย ป้าพี่น้องเอ๋ย ไม่ไหวไม่ไหวพี่น้องครับแตกอีดีเหรอ ยอมรับเลยครับผมนี่คือนะครับหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะครับผมที่จัดงานนะครับและอลังการขนาดนี้นะครับ อ๋อครับผมบรรยากาศ วันนี้ก็ไม่แผ่วกันเลยทีเดียวครับบรรยากาศตอนนี้คึกครื้นนะครับผม บอกเลยครับพี่น้องเอ๋ยของแท้อีดีครับของจริงของจริงของแท้ต้องแบบนี้ครับดูครับผมบรรยากาศ อ่าพี่น้อง โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ หลายๆประเทศนะครับแห่หลั่งไหลเข้ามาประเทศไทยนะครับผมนี่คือ สงกรานต์นะครับ Thailand พี่น้องนะครับผม Thailand Amazing Thailand นะครับผม ชาวโลกตะลึงกันเลยทีเดียวครับบรรยากาศ เนี่ยครับผมเนาะบอกเลยว่าคนที่อีสานนะครับก็เลยอีสานตาร้อนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับรับความจริงไม่ได้ เพราะว่านะครับหนึ่งเดียวในโลกก็คือประเทศไทยเท่านั้นนะครับคุณพี่น้องครับ มวนกันเลยทีเดียวครับผม โอ้โหนะครับสุดยอดนะครับสยามเมืองยิ้มจริงๆนะครับ เนี่ย โอ้ยมากันเยอะมากครับสุดยอด นะครับพี่น้องครับบรรยากาศล่าสุดนะครับผมบอกเลยว่านะครับ หนึ่งเดียวในโลกพี่น้องครับที่จัดงานได้อลังการขนาดนี้เนาะ โอ้โหครับ เห็นไหมครับพี่น้องเลยนะครับส่วนหลายนะครับมีแต่นะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับเนาะ เนี่ยครับ นี่แหละครับผมเนาะล่าสุดนะครับ หนุ่มเขมรไม่พอใจนะครับออกมาคอมเมนต์นะครับว่าแรงงานว่านเขานะครับเที่ยวเยอะนะครับเขาไม่อิจฉาหรอกครับผม ผมหานะครับผมเนาะ ผมหาหน้าตาแบบคนเขมรไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนมากนะมีแต่ชาวต่างชาติ โอ้ยพี่น้องเลยนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับผมคือ แตกนะครับผมหลายจุดหลายจุดนะครับเนี่ยครับฝั่งนี้นะครับก็คลึกครื้นนะครับเนี่ยครับ โอ้โหนะครับสุดจัดสุดจัดนะครับฝั่งไหน เนี่ยครับเห็นบ่ เห็นนำกันบ่ครับพี่น้องนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับนี่ครับ โอ้โหครับ สยามเมืองยิ้มจริงๆพี่น้องครับ เนี่ยครับ เนี่ยชาวต่างชาติชอบใจพี่น้องครับ โอ้โหพี่น้องเลยนะครับสุดยอด แล่นกันเลยทีเดียวครับ ของแท้ของจริงต้องแบบนี้ครับเนาะ ไม่คำไม่มีคำว่าเคลมแน่นอน โอ้โหพี่น้องครับบรรยากาศ บอกไปเลยว่าแน่นนะครับผม บอกไปเลยว่าแน่นนะครับล่าสุดเนาะ เนี่ยครับ โอ้โหครับผมสุดยอดจริงๆเมืองไทยนะครับ จัดกันแบบนี้เลยครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับโอเคนะครับทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาดูเนาะบรรยากาศนะครับ ที่นะครับผม ถนนสีลมนะครับผมว่าจะ อลังการแค่ไหนนะครับเพราะว่านะครับหนุ่มเขมรมาคอมเมนต์นะครับผมว่า มีแต่คนพม่ากับคนบ้านเขานะครับคนเขมรนะครับผม บอกเลยว่าประเทศไทยนะครับคนไทยก็เยอะสมควรนะพี่น้องครับ คนเขมรไม่ได้ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับผมนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ นี่ครับพี่น้องเลยนะครับ โอ้ยครับผมฝั่งนี้ยิ่งเยอะ สุดจัดสุดจัดนะครับปลัดบอกกันได้ทีเดียวครับพี่น้องเลยนะครับนี่ครับของแท้นะครับผมเนาะ ไม่มีไส้ภาพ เอ ไอ แน่นอนนะครับนี่คือเมืองไทยนะครับบอกเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกอีดีครับ ที่จัดงานแบบนี้ได้ครับ โอ้โหพี่น้อง เขมรยิ่งนิ่นนะครับผมเห็นแบบนี้นะครับบอกเลยว่า อกแตกตายกันแล้วครับพี่น้อง เนี่ยมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องครับ ดูนะครับหน้าตาแต่ละคนเนาะเนี่ยครับ มีแต่ฝรั่งชาวต่างชาตินะครับส่วนมาก โอ้ยครับสุดยอดครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาดูเนาะเพราะว่าล่าสุดนะครับหนุ่มเขมรออกมาแซะนะครับว่าไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเขาบอก มีแต่นักท่องเที่ยวบ้านเขานะครับกับ พม่าเนาะเขาบอกว่า นักท่องเที่ยวไทยเยอะเพราะบ้านเพราะบ้านเขานั่นเองพี่น้องครับบอกเลยว่า นี่แหละครับของแท้ของจริงต้องแบบนี้ครับโอ้ยบรรยากาศครับผมขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดี ครับ